สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับนายคาร์ลอสโมเอดัส นายกเทศมนตรีกรุงลิสบอน การประชุมครั้งนี้มีขึ้นก่อนการเริ่มงานชุมนุมเยาวชนโลกที่โปรตุเกสในอีก สาม เดือนข้างหน้า ซึ่งจะเป็นงานระดับนานาชาติขนาดใหญ่งานแรกของพระศาสนจักรคาทอลิก นับตั้งแต่เกิดโรคระบาด โดยมีผู้คนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศมารวมตัวกัน งานชุมนุมเยาวชนโลกครั้งสุดท้ายที่จัดขึ้นก่อนหน้าครั้งนี้คือ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ในปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศปานามา นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่สามารถจัดงานได้ เนื่องจากข้อจำกัดจากการระบาดของโรคระบาด งานชุมนุมเยาวชนโลกจะจัดขึ้นที่กรุงลิสบอน เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกส ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก สิงหาคม โดยคำขวัญที่ได้รับเลือกสำหรับงานในครั้งนี้คือ พระนางมารีทรงลุกขึ้น และเดินทางโดยไม่ลังเล ซึ่งเป็นคำที่อ้างอิงจากเหตุการณ์ที่พระนางมารีได้เดินทางไปเยี่ยมนักบุญอลิซาเบธที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของพระนาง